ตัวนี้งูเหลือมทองท่านผู้ชมนี่ นอนคดอยู่นี่สีเหลืองทองเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกงูป้องทองท่านผู้ชมนี่ ก็มือ ตระกูลงูสามเหลี่ยม งูสามเหลี่ยมท่านผู้ชมงูป้องทองเนี่ยชมพระอินเดียก็มาเที่ยวเรือดินเนอร์ไวท์ออคิดประเทศไทย เนี่ยฝรั่งหล่อมากๆเลยโอ้400 คนเนี่ยเยอะมากเลยไม่ธรรมดาเนี่ยท่านผู้ชม พระอินเดียก็เที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยไวท์ออคิดได้สบายเด้อท่านผู้ชมเลย ก็เปิดหูเปิดตาเนาะ ฝนตก โอ้โห สุดยอดมากๆคนเดินกันเยอะมากเลยเด้อท่านผู้ชมเลย สบายดีครับสบายดีครับ คลิปนี้เขยภูไทจะ พาไปเที่ยว อยู่ด้านหลังของซูราสิกท่านผู้ชม ซูราสิกก็จะมี ไดโนเสาร์แล้วก็จะมี สิ่งแปลกๆที่ว่าจะ ดูแล้วอึ้งทึ่งเสียวแน่ๆเลยท่านผู้ชมด้วย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ต้องว่าระยะห่าง ฝนก็จะตกแล้วท่านผู้ชมไปรับชมซูราสิกแล้วก็รับชมท่าเรือ ที่2ของเอเชียทิกได้เลยท่านผู้ชม นี่แหละครับ คนกำลังเดินมาท่านผู้ชมท่าเรือที่2เอเชียทิกท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้เขายืนต่อแถวกันเยอะมากเลย ฝนก็จะตกท่านผู้ชม โอ้โหเรือดินเนอร์ คนเดินกันเยอะมากเลยเนี่ย ท่าเรือที่2เอเชียทิกเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เจ้าก็เดินกันใหญ่เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นศาลาหลบแดดหลบฝนเนาะ นี่แหละครับเรือดินเนอร์ประเทศไทยเอเชียทิกท่านผู้ชมเจ้าพระยาปิดเศษเบอร์2เห็นไหมครับสวยงามมากๆเลย ทั้งนี้ก็สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเป็นสะพานกรุงเทพท่านผู้ชม สะพานกรุงเทพแล้วก็มีน้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีตึกสูงสวยงามมากๆเลยเห็นไหมครับ สวยงามมากจริงๆโอ้ฝนจะตก นี่แหละครับ ด้านหลังเอเชียทิกเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับสวยงามมากเลย โอ้โห ท่านผู้ชมเห็นไหมครับความสวยงาม ด้านหลังเอเชียทิกเนี่ย สุดยอดมาก อู้ฝนจะตกท่านผู้ชม เสานี่ก็สูงมากเลย ไม่รู้ว่าเสาอะไรเนี่ย เขยภูไทบอกได้เลยว่าสุดๆมากเอเชียเทคเนี่ย ไดโนเสาร์ตัวนี้ก็เฝ้าประตูท่านผู้ชมเฝ้าประตูทางเข้า ด้านหลังของเอเชียเทคเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเมียนะเนี่ย นี่ครับป้ายทางเข้าก็เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยแต่ก็อ่านไม่ออกท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่แหละครับเห็นไหมครับไดโนเสาร์ตัวเล็กท่านผู้ชมเห็นไหมครับไดโนเสาร์ตัวเล็กๆเลยเนี่ย โอ้โหตัวไม่ใหญ่เลยนี่เห็นไหมครับ มันกำลังมองหาคุณแม่มันอยู่ มองหาคุณพ่อมันอยู่เนี่ย นี่แหละครับไดโนเสาร์ตัวใหญ่เนี่ยคุณแม่คุณพ่อมันก็ ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วเนี่ยกลายเป็นโครงกระดูกแล้วท่านผู้ชม กลายเป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์แล้วเนี่ย เห็นไหมครับ โครงกระดูกไดโนเสาร์ โครงกระดูกใหญ่มากเลยท่านผู้ชม นี้ก็จะเป็นไข่ไดโนเสาร์ท่านผู้ชม ไดโนเสาร์แปลว่าบินได้นะท่านผู้ชมเชื่อไหมครับเห็นไหมครับ จะให้ดูเลยเนี่ยไดโนเสาร์บินได้นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้โห บินได้ไหมครับ ผมว่าบินได้นะเนี่ยมีปีก ตัวนี้เป็นงูเหลือม งูเหลือมหลามทอง งูเหลือม ท่านผู้ชมงูเหลือมหลามทองเนี่ย เห็นไหมครับโอ้โห ตัวนี้ใหญ่มากเลยเนี่ยใหญ่นะเนี่ย น่าจะกินอิ่มแล้วนอนแล้วเนี่ยท่านผู้ชม มีอ่างน้ำกินด้วย มีต้นไม้เล่นด้วยท่านผู้ชมโอ้โห เห็นไหมครับ งูเหลือม ลา เวนคอน งูเหลือมลาเวนคอน อันนี้เขาเรียกงูป้องทองท่านผู้ชมนี่ ก็มือ ตระกูลงูสามเหลี่ยม งูสามเหลี่ยมท่านผู้ชมงูป้องทองเนี่ย โอ้โหน่ากลัวมากเลยนะงูป้องทองเนี่ย งูทำทวน งูการป้องไงท่านผู้ชมเห็นไหมครับที่มันอยู่เนี่ย โอ้โห ตัวนี้ใหญ่มากนะเนี่ยตัวนี้ใหญ่มากๆเลยเนี่ย งูป้องทอง อันนี้เขาเรียกว่างูคอเสม็ดท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมีน้ำกินด้วยท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหมครับมองมันอยู่เนี่ยงูคอเสม็ด ตู้นี้จะเป็นงูสามเหลี่ยมท่านผู้ชมเห็นไหมครับตู้ งูสามเหลี่ยม เป็นการป้องอยู่มันนอนอยู่ในพื้นดินนี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูนี่ เห็นไหมครับมันนอนอยู่นี่เห็นไหม เนี่ย โอ้โห เนี่ยด้านหางมันเนี่ย งูสามเหลี่ยมงูการป้องเนี่ย แต่จะเป็นสายพันธุ์อนุรักษ์มากเลยนะเนี่ยโอ้โห ตู้นี้จะมีงูท่านผู้ชมมีงูเหลือมขนาดเล็กเลยเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้ งูเหลือมขนาดเล็กเนี่ย มันนอนอยู่ ตู้นี้จะเป็นงูเขียวท่านผู้ชมเห็นไหมงูเขียว ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยงูเขียวอะไรใหญ่มากๆเลยเนี่ย โอ้โหชูราสิกนะเนี่ยติดกับเอเชียเทคเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตู้นี้ก็จะเป็นงูเหมือนกัน สายพันธุ์งูเหลือมท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย สายพันธุ์งูเหลือมนอนคดอยู่เนี่ยกลางเว้นน่าจะออกมาเนี่ย ตัวนี้งูเหลือมทองท่านผู้ชมนี่ นอนคดอยู่นี่สีเหลืองทองเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตเด้อทักทายหน่อย เนี่ยอยู่ในตู้มันเนี่ยน่าจะให้อาหารปานการกินมัน อยู่ดีมาก เห็นไหมครับ สุดยอดมากงูเหลือมทอง นี่แหละเขาเจ้าก็จัดแต่งตู้เป็นตู้กระจกเนาะ แล้วก็มีคนมาดูเลยคนอินเดียเนาะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชมเขาจัดแต่งกันแบบนี้เลย ตอนนี้เรือดินเนอร์ไวออสฟ็อกออสคิด ไวออสคิกท่านผู้ชม เข้ามารับนักท่องเที่ยวอยู่ท่าเรือที่2เอเชียเทคฝนตกลงเม็ดแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้สวยงามมากเลยเนี่ย จำนวนผู้โดยสารก็น่าจะเป็น400คนท่านผู้ชม โอ้โห เรือใบโบราณเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ตอนนี้ เขาเจ้าจะปล่อยนักท่องเที่ยวลงมาแล้วเนี่ย ลงเรือดินเนอร์แล้ว คนเยอะมากเลยนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ชาวฝรั่ง ชาวอินเดีย โอ้ปล่อยลงมาแล้วปล่อยลงมาแล้ว เดินกันใหญ่เลย คนอินเดียท่านผู้ชม ลงเรือดินเนอร์ประเทศไทยเมืองไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์ โอ้โห เขาเจ้าเดินกันเยอะมากเลย ฝนตกแล้วท่านผู้ชมแต่ตกไม่แรง ก็สามารถแข่ง เดินแข่งฝนได้ นี่ครับบางคนก็กั้งร่ม420 คนจำนวนผู้โดยสารอยู่บนเรือ ฝรั่งก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้กล้ามใหญ่มากๆเลย นี่แหละครับเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยเขาทำได้ยังไง เที่ยวเรือประเทศไทยทำได้ยังไงเนี่ย ต่างชาติ แห่แหนมาเที่ยวกันเยอะมากๆผู้สาวอินเดียท่านผู้ชมทำไมดากต้นมากเลยนะ ตูดงอนมากเลย โอ้โห คนไทยทำได้ยังไง ทำไมคนมาเที่ยวเยอะมาก โอ้โหเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ บางคนก็กางร่มด้วยนะเห็นไหม บางคนก็กางร่ม แต่ก็ตกยังไม่แรงเท่าไหร่เนาะ เห็นไหมครับคนอินเดียเยอะมากเลยเรือลำนี้ พระเจ้าก็เดินเที่ยวกันใหญ่เลย โอ้โห ฝนตกก็เที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยได้สบาย ไม่มีปัญหา แต่วันนี้ เรือลำนี้สามชั้นเนาะ แต่อยู่ข้างบนสามชั้นไม่ได้เด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวฝนตกเนี่ยอยู่ได้แค่ชั้นล่างแล้วก็ชั้นที่สอง ชมวิวอยู่บนกระจกเอา แล้วก็จะมีพระอินเดียด้วยท่านผู้ชมพระอินเดียก็มาเที่ยวเรือดินเนอร์ไวท์ออคิดประเทศไทย เนี่ยฝรั่งหล่อมากๆเลยโอ้400 คนนี่เยอะมากเลยไม่ธรรมดานะเนี่ยท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นพระอินเดีย เที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย เขาเที่ยวกันเยอะมากเลย มาดูเลยท่านผู้ชมเนี่ย พระอินเดียก็เที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยไวท์ออคิดได้สบายเด้อท่านผู้ชมเลย ก็เปิดหูเปิดตาเนาะ ฝนตก โอ้โห สุดยอดมากๆคนเดินกันเยอะมากเลยเด้อท่านผู้ชมเลย ตอนนี้ก็ไวท์ออคิดกำลังจะลงเรือหมดแล้วท่านผู้ชมแต่ก็ฝนตกก็เริ่มมาแรงมากเลย เห็นไหมครับ คนอินเดียเหมาเรือดินเนอร์ประเทศไทยวันนี้ เยอะมากๆเลย